วัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับเซลต้าอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จะพามาดูลูกค้า จะพาลูกค้ามาดู จะพามาดูลูกค้าอ่ะกลับไปกลับมามีตลกด้วยนะคะ วันนี้จะพาลูกค้ามาดูนะคะ ตัวนี้ Toyota ค่ะ Revo สองจุดสี่ นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะลูกค้า ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้เป็นหน้าหมูป่าแล้วนะคะ ลูกค้า ใครอยากได้รถวิ่งงานนะคะ ลูกค้า สามารถติดต่อเซลต้าได้เลยนะคะ ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ค่ะ พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่ตู้ใหม่ค่ะลูกค้านะคะ นี่แล้วก็โปรนะคะ ฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดโอนนะคะ ลูกค้าพร้อมน้ำมันเต็มถังนะคะ เงินทุนให้ทำทุนไปอีกนะคะ ห้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดอยากจะได้รถนะคะ สามารถติดต่อเซลต้าได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่ด้านล่างที่ให้ไว้ได้เลยค่ะนะคะ สอบถามรายละเอียดเอกสารเกี่ยวกับการออกรถนะคะ ลูกค้าปรึกษากันได้ค่ะ แอดไลน์มาค่ะ ลูกค้าหรือแคปรูปคันไหนที่ลูกค้าอยากสอบถามนะคะ มาหาเซลต้าได้เลยนะคะ นี่นะคะล้อหลังนะคะ ตัวนี้ยังไม่ใส่ล้อแม็กนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ไม่ได้ใส่ล้อแม็กลูกค้าสามารถที่จะ เลือกลายได้เลยนะคะแม็กไม่ว่าจะเป็นแม็กตู้ทึบต่างๆนะคะ หรือใส่คอกอะไรได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าเสริมแหนบให้ลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าตัวนี้บอกได้เลยใหม่มากนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมการันตีได้เลยค่ะนะคะ ลูกค้าดูจากรีวิวได้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ภายในก็จะเป็น กระจกไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะกุญแจรีโมทค่ะ ไมล์หมื่นสามไปแท้เช็คศูนย์ได้เลยค่ะ warranty ศูนย์ยังอยู่นะคะ ลูกค้า นี่เป็นภายในเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้า นี่ลูกค้าถามตัวนี้หกเกียร์นะคะอ่าลูกค้าถามคันไหนหกเกียร์มั้งครับคันนี้นะคะหกเกียร์นะคะอ่ะ มา ลูกค้าท่านใดต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ ฟรีให้ถึงที่เลยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ มารับรถนะคะ มีเงินให้กลับบ้านอีก ห้าพัน บาทค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะสำหรับนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้ต่างๆนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็นเอ่อ Revo สองจุดสี่ นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเซลต้าได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ